พ่อว่าวันนี้ฝนมันจะตกไหมอ่ะ พ่อรู้ได้ไงดูที่น่ะมันมืดมาอีกแล้ว
มืดแต่ว่าตกบอกว่านี่มืดว่าถึงว่าห่วย นอนเก็บบักพริกอยู่หน้านี่พอขึ้นเมียนี่ว่าโอ้ยนี่ดอก ฝนตกค่ำเลยต้นนี่เนาะพอก็เลย
เฮ้ย
เฝ้าขึ้นเมียเมียก็บ่เห็นตก
ตกมันต้องตก
มันบ่ตกดอกมัน
เขาบอกว่ามันไอ้นั่นสามวัน
มันตกทางอื่นพุ่นน่ะ
ฮะ
มันตกอยู่หมู่อื่นพุ่น
นั่นปะล่ะ
แล่นหมู่อื่นหมู่นี้มันบ่ตกมันมีแม่แรงแล้ว
ดูดิ แม่แรงผู้ใดพ่อวะ
นัดเป็นแม่แรง
เว้ย พ่อเนี่ยแหละเป็นแม่แรง พ่อแรงไม่ใช่แม่แรง เออ
ไม่ใช่หรอ
เออ เออเมื่อวานเนาะเดี๋ยวถามลุงแม็กสิ ทำสักทีอะตุลาจะเปิดร้านได้ไม่ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูนะตุลานะแดด ดูแดดนะ เดี๋ยวดูแดดตุลานะ จะไปแล้วตี
อยู่ให้หนังเขาเอารถน้ำมาส่งสิ
เอายังไม่ได้แปดนาทีเลยตี เดี๋ยวฝากไอ้นี่ไปสอบนึง ไอ้เสร็จยัง ฝากพระจันทร์ไปสอบนึง
ว่าที่ลงไปหน้าก่อน
อ๋อลงไปนาโลดงั้นหนูเอาวางไว้นะอืม
พอไปปลูกคุณพ่อจะออกไปไว้
กินข้าวยังเนี่ย
อ้าวพ่อจะลงไปเมืองของอยู่หน้า
เมื่อวานนี้พ่อบอกนกเออตัวงูอะไรนะที่มันร้องเหมือนนกอ่ะ
มันสิห้องคือกันครับกบ
เออ
งุมท่าน
มันงูอะไร
งุมท่าน
งูลำธาร
ไล่เป็นปองเป็นปอง
ไม่ใช่
จงมันเป็นพี่ไอ้จงอางมันละ
เพราะ เหรอพี่ไอ้จงอาง
มันเป็นไอ้จงอาง
มันเป็นไอ้จงอางด้วย
พิษมัน
เขาเรียกอะไรงูทับสมิงคานใช่ไหม
เออจากที่ว่าไทยไหนหรอกภาษาไทยนี่ภาษาลาวเขาเอิ้น
เออ เออ ภาษาลาวเอิ้นว่าอะไรนะ
งูทำท่าน ภาษาลาวเอิ้นงูทำทาน
งูทำทานมันอยู่กับนามาตั้งนานแล้วเนาะ
มัน
มันอยู่ตรงไหน
มันสิห้องคือกบนี่
อืม
ห้องน้ำใต้ห้องก็ลงมานี่
เหรอ
ที่มันจ่อหูน้ำหัวดีๆล่ะ
อ๋องูเหรอที่เจาะรูน้ำรั่ว
มันมาน้ำมันหากินแม่งกินไหม
อืมมันก็ขุดไปตามรูมัน
ไล่ไล่เป็นป้องเป็นป้องนะ
มันยังมีอยู่อีกเหรอ
นี่ผมมีอย่างใดทางบ่วงก็เห็นอยู่เรื่อยอยู่
เหรอ
ติดกับว่าซั่นติดกับเขาเจ้าก็ ขันอุ้มอุ้มแล้ว
เหรอ
ครับซุ่มครับอีแตกเขาเจ้า
ทำไมงูมันชุมจังอะ
โอ้เหมือนธรรมดาแล้วอยู่แต่อยู่เฮียนพอก็มีเด่นพอก็เอาด่างนี่เราไปเพียดไว้
บ่
ด่างเพียดไว้มันก็ต้องไข่แน่
มันกลัวอะไรนะ
ย่านด่าง
ด่าง
กันเขาด่างแล้วมันก็ พันแล้วมันก็บ่ได้ไปใช้ก็ตายตัว
ติด วันนั้นไปซื้อด่างที่ไหนมาเดี๋ยวจะเอาด่างมาขึงมั้ง
ด่าง ด่างซุ่ม โอ้ สี่เส้น
พี่เส้น มันไม่เข้าหรอกบ้านอ่ะหมาอยู่รอบบ้านขนาดนี้
นี่ละหมามันกัดหมาจังซี่แหละ
เออ
มันบ่เขามันสิไปใส่
อืม
แต่อยู่เฮียน ยายผานี่ก็นอนในตีน
อืม อืม
มันหยังขึ้นลุยลายลุยลาย
เออ
ลุกขึ้นได้ก็ตีนเตะออกว่ามุ่งแล้วเว้ย
อืม อืม
งูเห่าเลยเว้ย
มันหน้าฝนเนี่ยเนาะ
งูเห่าตัวทอนิ้วมือนี่แหละ
โอ้
ยกพ่อพ่ออยู่พ่อจะเตะออกไปหรอก
ไอ้บ้านเนี่ยนะ
เอออยู่ในห้องนอนพุ่นแล้วห้องนอนพุ่นแล้ว
โอ้
นอนอยู่ตาราง
อย่างนี้เราต้องปิดหน้าต่างให้มันดี
เนี่ย เนี่ยประตูนี่สำคัญที่สุด
ๆเออ
มันนี่เข้าทางประตู
อืม
ต่างว่าเขามันเข้าประตู
เราก็ต้อง ห้ามเปิดประตูทิ้งไว้นะ
ประตูเพราะว่ามันบ่เจ็บเด้มันอ้าเด้
เออ เออ
พ่อก็เห็นคือกันเฮียน เก็บเป็นงอดก็เข้าไปนำคนอยู่ในเฮียนคือกัน
พ่อเก็บพริกมาฝากหน่อยเด้อไอ้เก็บมะมะละกอ เอามาตำบักคุง
อยากกินลงไปหาเก็บกินหมด
เฮ้อ
ลงไปหาปิดรถเอาหมด
บอกมะละกอบ้านพ่อมันแสบมันกรอบ
อันลงไปเอารถต้นต้นซุ่มนั่นจะต้นรอดใต้เอาเพราะว่ามันรอดใต้มันเป็นบักฮุงกันนั่น
บอกมึงยัง
ฮุงกันคอนแลนด์มันเป็นฮุงกินสุกก็คือ
เออ เออ
รอดใต้ทั้งปลากล้วยซุ่มดกๆซุ่ม
เอาแต่เอาแต่ข้างฝั่งต้นมะขาม
เอาซุ่มมันอยู่ในป่านั่นแหละในป่าพริกนั่นแหละ
อืม อืม
มันจะเป็นหน่วยมันมุ่นดอกซุ่ม
มัน มันกรอบดีเนี่ย
เออมันกรอบซุ่มลงไปปิด
พ่อไอ้ต้นนี้มันต้นอะไรพ่อรู้ไหม นี่ที่ไอ้ต้นใบใหญ่ๆเนี่ย
ไงนี่
เออพ่อดูออกบ่ มันมาจากกกอกเนี่ยน่ะ แต่หนูไม่รู้ต้นอะไร เห็นบ่มันมาปีหนึ่งแล้วต้นมันใหญ่ได้เท่านั้นแหละนะ เพราะว่าต้นนี้อย่าง
ใบปูดเลย
อืม เนาะ ต้นอย่างวะ นี่ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วแดดออกแล้วว่าจะซักผ้า
หอดตลอดเลย
อืม
โอ้ซักบ่ได้
ต้นอย่าง
โอ้มันถือ อายามัน
มันถูกไอยาดิมันเป็นอย่างนั้นหมดเลยเนี่ย
ตัวนี้ยังมันมันคล้ายๆก็สิขึ้นออกขึ้น
ฮะ
มันใบมันเคยเห็นอยู่นะ
เออ หนูก็ว่าหนูเคยหนูจำชื่อมันไม่ได้มันมาจากกกอกเลยน่ะ แล้วมันก็ติดต้นเล็กๆมาหนูก็นึกว่ามันตายแล้วนี่มันโต เผลอแป๊บเดียวมันโตเท่านี้แล้วเนี่ย
มันแบบว่ามัน อยู่ในเงาอันชุ่มต้นไม้ให้เขาประดับ
อืม
มันเลยมาเกิดขึ้นมาในมันปูใส่
เออมันก็เลยมาเกิดพร้อมกัน
คล้ายๆกับต้นอันอย่าง
แต่ไม่รู้ต้นอะไรแต่รู้ว่า
หมักอย่าง
มันจะร่มดีนะพ่อเนาะ
นี่ต้นมันคือลม
โอ้โหพ่อบอกว่าฝนไม่ตกโน่น มันมาอีกแล้ว
โอ้หมู่บ้านกับเห็นคิวซี่ละหมู่บ้านก็เลย
โน่น
มืดอยู่บ่เศร้าพอเห็นตกได้ละหมู่บ้าน
มันรอบทิศเลยเด้อ
รอบทิศกระซังหมู่บ้านก็รอบทิศเลย
นี่ ดูสิต้นไอ้นี่มันยังหนีตายเลยหนียาเนี่ยพ่อ
มันถือยาเลยถือยาเลยปูดเลยหยอดเลย
นี่ หยิกเลยเนี่ยไอ้ต้นเนี่ย
เพิ่นมาเพิ่นว่าจังได๋นี่สู้
บ่บ่ว่ายัง
เพิ่นขี่รถเข้ามานี่มื้อนั้นวะ
ขี่
เห็นเขาขี่เข้ามาเออ
เออเขาก็เฉย ว่าจะว่านู่นเนี่ยโดนหมดแหละแถบ
คือบอกคือบอก
แถบเนี่ยหมด
ฮะ
ฮะ
คือบอก
บอกแล้ว นี่ดูพ่อดูต้นนี้สิหยิกไปเลย เนี่ย
ดูดู บอกผัวนั่น
ฮะ
ไปบอกเมียเมียบ่สนใจ
อืมบอกไปแล้วบอกว่าช่วยอะไรมันไม่ได้แล้วมันตายกันหมดแล้ว
โอ้ รุ่นเพิ่นจังสิอันนั้น
ฮะ
ไม้บอกไว้
บอกไว้วันหน้าใช่ไหม
วันหน้าเพียวันหน้าอย่าเอานนมาสีดเอา
เออ เอาคนมาฉีด
คนสีด
ให้ตาแม็กมาฉีดซะยังดีกว่า
บอกมันมีผู้อื่นสีดอยู่ละผู้อันซุ่ม
ไม่ใช่อะไรหรอกพ่อขนาดต้นไม้ยังอย่างนี้แล้วไอ้เพชรอะถ้าโดนไปล่ะ ง้อยเลยเนี่ย
มัน บ่ไหวเลยกันสิมาสีจังซี่ต้นไม้ก็บ่ได้จักเที่ยเด้
อืม ดูหมดเลยอะฝั่งเนี้ยหมดจากเขียวๆนะหมดเลย
น่าสิเว้าเพิ่นบรรยายเพิ่นฟังแล้วเขารู้แล้ว
อืม <laughs> ดูดิ ขนุนหนูว่าจะกำลังจะใบสวยๆออกลูกตายหมด
เป็นมึงต้นไม้ต้นนั้นรถกูดลงเลย
อืม
ต้นใบใหญ่
แสดงว่ามันบินสูงมากแล้วลมมา
ลมพัดออกขึ้นมึง
เออ
อันของ ยายเตือนสีที่พี่มันปลิวให้เข้าไปทางนั้น
ตายบ่มะละกอ
ว่าบ่มันบ่ช่วงเพิ่นฉีดมันบ่ปลิวเข้าไป
อืม
พอนอนอยู่เถียงนาพอจนขิว
อืม
บางทีมันปลิวเข้าไป
เออนั่นแหละพ่อก็เวลาก็ฉีดยาพ่อก็หนี
วันนี้เมียเดินนอนอยู่หั่นน่ะนั่นคนไปนอน
เฮ้ยเดี๋ยวก็ อันตราย
ตายช่างแม่มันเถาะตายชาติเดียวแล้วเกิดชาติตายนั่นแหละ
เว้ย อย่างว่าอยู่กันก่อนจะรีบตายไปไหน
อยู่ยังไปโดน อยู่ อยู่ไปเท่าใดแห่ง
ฮะ แล้วเอาอีหยังมาใส่ไอ้นั่นไว้นั่นน่ะ
ฮะ
เอาใบไม้อะไรมาใส่มอไซค์ไว้เฮ็ดหยัง
เขาเอาเหมือนวันศีลเขาก็บูชารถบูชาล่าแล้วเนาะ
อ๋อวันศีล
วันศีลเด้
เออไป
เขาก็ดอกดอกไม้เด้นี่ดอกไม้เด้นี่
ดอกไม้บ่
ดอกไม้
ดอกดอกหายไปแล้ว
ดอกบ่มันเป็นดอกไม้บ่มีดอกต้นอยู่เฮียนแหม
ต้นอย่างวะดอกไม้ไม่มีดอกพูดยังไงวะ
ยอด มันมีอยู่ดอกแต่ว่าไม้ยังเขาเอิ้นอิหยังบ่ดอกไม้นี่
เออ ไม้มงคล
เขายอดมันเขายอดมันบูชาน้ำวัดน้ำว่ามันเขาจะเอาดอกไม้จังซี่ล่ะบูชา
อ๋อ โอเคโอเค
มันสำบาย
ไปเดี๋ยวตามไปที่นาเดี๋ยวไปเก็บบักบกคุง
ได้หาโอ้
ไป เออ
เอามากิน
โอเคขอบคุณครับ นะ เช้านะพี่ๆทุกคนเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ประจำนะ เดี๋ยวเอาปลามาให้เดี๋ยวเอาอะไรมาให้หรือไม่ก็ต้องเข้ามาดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่างูมันชุ่มนะงูมันออกมาเนาะพี่เนาะแกก็เป็นห่วงเออหนูจำชื่องูได้แล้วงูทับสมิงคารแต่ที่นี่เขาเรียกว่างูลายป้องหรืออะไรที่แกพูดภาษาอีสานนั่นแหละ แกก็เลยเป็นห่วงนะเพราะว่ามันออกเยอะแล้วก็นี่ นาข้างๆ เพื่อนมาตัดหญ้างัวเพื่อนโดนฉกไปเมื่อวานนี้นู่นนะแถวนู่นนะมันก็ใกล้ๆกับบ้านเราแกก็เลยเป็นห่วงโยกโยกโยกอะโยกโยกโยก <laughs> สวัสดี เอฟ ซี กันสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะพี่ๆนะสวัสดีจ้า